กรณีอื้อฉาวที่เขย่าราชบัลลังก์อังกฤษ วันนี้หม่อมจะพาไปเจาะลึก การกล่าวหาการล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ โดยมีชื่อของเจ้าชายแอนดรูว์เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายมหาเศรษฐีเจฟฟรีย์ เอปสตีน ใครคือเวอร์จิเนีย กิฟเฟรย์หญิงสาวที่กล้าเปิดโปงความจริงเมื่อครั้งเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี และทำให้เจ้าชายต้องยอมความด้วยเงินมหาศาล และผลกระทบที่เกิดขึ้นล่าสุด สมเด็จพระเจ้าชาญที่สามทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยให้ถอดถอนพระอิสริยยศเจ้าชายของพระอนุชา ถือเป็นการยุติบทบาทราชวงศ์อย่างเป็นทางการ ติดตามทุกรายละเอียดและเส้นทางการล่มสลายของดุ๊กแห่งยอร์กได้กันในวันนี้เลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่จุดประเด็นความอื้อฉาวของแอนดรูว์ให้กลับมาเป็นที่สนใจของโลกอีกครั้งก็คือการตีพิมพ์หนังสือบันทึกความทรงจำของเวอร์จิเนีย กิฟเฟรย์เหยื่อที่ออกมากล่าวหาพระองค์ค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Nobody's Girl บันทึกความทรงจำของการรอดชีวิตจากการถูกทารุณกรรมและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ซึ่งเป็นงานที่เธอเขียนร่วมกับนักข่าวเอมี่ วอลเลซ และได้รับการเผยแพร่หลังจากการเสียชีวิตของเธอแล้วนะคะ ในหนังสือ Nobody Girls นี้ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดที่รุนแรงและเจาะลึกยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการล่วงละเมิดที่เธอได้รับ เงื่อนไขของการถูกตีพิมพ์เผยแพร่หนังสือเล่มนี้ก็ต่อเมื่อเธอได้จากโลกนี้ไปแล้วเท่านั้น หนังสือดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากการเสียชีวิตของเธอในเดือนเมษายนปีเดียวกัน โดยก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอยังได้แสดงความปรารถนาอย่างชัดเจนว่า ต้องการให้มีการตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอดีตและให้ข้อมูลที่ละเอียดที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เวอร์จิเนียถูกล่อลวงเมื่อเธออายุเพียง สิบหก ปี และถูกส่งตัวเป็นทาสกามให้กับชายที่มีอำนาจมากมาย เธอเปิดเผยว่าถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับเจ้าชายแอนดรูว์ถึง สาม ครั้ง ที่ลอนดอน นิวยอร์ก และเกาะส่วนตัวของเอปสตีน เจ้าชายแอนดรูว์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่คำให้การของเวอร์จิเนียได้เปิดเผยวงจรที่โหดร้ายไม่ใช่แค่เอปสตีนและเจ้าชาย แต่ยังมีชายอีกหลายสิบคนที่ใช้เงินและอำนาจล่วงละเมิดเธอ หลายปีต่อมาเวอร์จิเนียได้หนีออกมา เธอแต่งงานกับสามีชาวออสเตรเลีย โรเบิร์ต กริฟเฟ่ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอมีลูกสามคนกับเขา แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอต้องหันกลับมาต่อสู้คือเมื่อเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สามในฐานะแม่ เธอตระหนักว่าเธอไม่สามารถส่งลูกสาวออกไปสู่โลกที่ผู้ล่วงละเมิดยังคงลอยนวลได้ ความกังวลนี้กลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้เธอตัดสินใจออกมาเปิดเผยทุกอย่าง เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับเหยื่อทุกคน ก่อนจะเข้าสู่คดีนะคะ เราต้องทำความรู้จักกับพระองค์ก่อน สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เจ้าชายแอนดรูว์หรือว่าดุคแห่งยอร์ก ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สาม และเป็นพระโอรสองค์ที่สองของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองผู้ล่วงลับค่ะ พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในราชวงศ์มาอย่างยาวนานนะคะ ทรงมีเกียรติประวัติในฐานะนายทหารเรือผู้กล้า เคยร่วมรบในสงครามฟอล์กแลนด์ด้วย ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของพระองค์ในช่วงแรกนั้น เต็มไปด้วยความภูมิฐานและเป็นที่รักของสาธารณชนค่ะ พระองค์เคยอภิเษกสมรสกับซาร่าเฟอร์กูสัน หรือที่เรียกกันว่าเฟอร์กี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ แล้วก็มีพระธิดาร่วมกันสองพระองค์คือ เจ้าหญิงเบียทริส และเจ้าหญิงยูเชนี แม้ทั้งคู่จะทรงหย่าขาดกันอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่ก็ยังคงความสัมพันธ์อันดีและประทับอยู่ที่เดียวกันนะคะ นั่นก็คือ Royal Lodge มาโดยตลอดจนกระทั่งเหตุการณ์อื้อฉาวนี้ได้พลิกทุกอย่างไปค่ะ จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดคือมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นกับนายเจฟฟรีย์ เอปสตีน มหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่ต่อมาถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีค้าประเวณีเด็ก ซึ่งเป็นวงจรที่ดึงพระองค์เข้าไปพัวพันจนยากจะถอนตัวค่ะ เรามาทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญที่สุดในคดีนี้นะคะ นั่นก็คือคุณเวอร์จิเนียกิฟเฟร คุณกิฟเฟรอ้างว่าเธอถูกชักจูงเข้าสู่เครือข่ายของเอปสตีนตั้งแต่อายุยังน้อย และถูกใช้เป็นเหยื่อในการค้าประเวณีให้กับคนที่มีอิทธิพลจำนวนมากค่ะ คุณกิฟเฟรได้ยื่นฟ้องคดีแพ่งต่อเจ้าชายแอนดรูว์ในศาลนิวยอร์กโดยกล่าวหาว่าเธอถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับพระองค์ถึงสามครั้งในปีคศสองพันเอ็ด ซึ่งขณะนั้นคุณกิฟเฟรยืนยันว่าเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีซึ่งถือเป็นผู้เยาว์ตามกฎหมาย และเธอถูกจัดหามาโดยเอปสตีนและกิสเลนแม็กเวล เพื่อนสนิทของเจ้าชายแอนดรูว์ สิ่งที่ทำให้ข้อกล่าวหานี้หนักแน่นขึ้นไปอีกคือภาพถ่ายที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่เจ้าชายแอนดรูว์ทรงโอบเอวคุณกิฟเฟรโดยมีแม็กเวลยืนอยู่ด้วย แม้เจ้าชายแอนดรูว์จะทรงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามาโดยตลอด โดยอ้างว่าทรงจำไม่ได้ว่าเคยพบเธอ และเคยมีข้อแก้ตัวเรื่องการมีภาวะเหงื่อไม่ออกในคืนที่ถูกกล่าวหา แต่สาธารณชนก็ยังคงกังหา คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆคุณเวอร์จิเนียกิฟเฟรออกมาฟ้องร้องเจ้าชายแอนดรูว์โดยอ้างว่าถูกพระองค์ล่วงละเมิดทางเพศตอนเธออายุ สิบเจ็ด ปีใช่ไหม แต่เจ้าชายแอนดรูว์ปฏิเสธหัวชนฝาว่าไม่รู้จักไม่เคยเจอคุณกิฟเฟรเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทีนี้คุณกิฟเฟรเลยงัดหลักฐานออกมารวมถึงรูปถ่ายที่เคยถ่ายกับพระองค์ และคำให้การที่เจาะจงรายละเอียดมากๆ เธอเล่าว่าในคืนที่เธอถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดนั้น พวกเขาเคยไปเต้นรำกันที่ผับในลอนดอนและเธอจำได้ว่าเจ้าชายแอนดรูว์เหงื่อออกเยอะมาก ซึ่งการจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เช่นเหงื่อออกมากคือสิ่งที่ยืนยันว่าเธอจำถูกคนและเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆ แทนที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาหลักเจ้าชายแอนดรูว์กลับมาโฟกัสเรื่องเหงื่อและใช้เป็นข้อแก้ต่าง พระองค์บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะเหงื่อออกมากในคืนนั้น เพราะฉันมีภาวะเหงื่อไม่ออกมาตั้งแต่ทำสงครามแล้ว นี่แหละค่ะ คือจุดที่ทำให้ประชาชนและนักวิเคราะห์งงและสงสัยหนักมาก เพราะการไปเต้นรำในผับที่แออัดใครๆก็เหงื่อออกมากเป็นธรรมดา แต่พระองค์กลับพยายามโต้แย้งในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่ใช่สาระสำคัญของคดี สรุปคือการที่เจ้าชายแอนดรูว์พยายามใช้เรื่องสุขภาพส่วนตัวมาแก้ตัวในเรื่องเล็กน้อยแบบนี้แทนที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างตรงไปตรงมา ยิ่งทำให้คนเชื่อว่าคำให้การของเหยื่อเป็นเรื่องจริง และทำให้ความน่าเชื่อถือของพระองค์พังพินาศไปเลยค่ะ คดีนี้ดำเนินการมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อราชวงศ์อังกฤษ จนในที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าชายแอนดรูว์ได้ตัดสินใจยุติคดีด้วยการจ่ายเงินชดเชยนอกศาลให้กับคุณกิฟเฟร่ค่ะ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่ามูลค่าสูงถึงหลายร้อยล้านบาทนะคะ การจ่ายเงินนี้ถูกมองว่าเป็นการยอมรับอย่างเป็นใน แม้จะไม่มีการรับสารภาพผิดหรือขอโทษอย่างเป็นทางการใดๆก็ตามค่ะผลจากคดีฉาวนี้นะคะ ได้สร้างความเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้ต่อสถาบันกษัตริย์ในปี สองพันยี่สิบสอง แม้แต่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเองก็ทรงต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ คือการถอดถอนพระยศทหารและตำแหน่งองค์อุปถัมภ์ทั้งหมดของพระโอรส เพื่อให้พระองค์สามารถต่อสู้คดีในฐานะพลเมืองธรรมดา ซึ่งถือเป็นมาตรการที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะคะ หรือว่าเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองและล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองหลังจากที่เจ้าชายแอนดรูว์ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างหนัก และด้วยพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าชาญที่สาม ก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจ้าชายแอนดรูว์จะถูกถอดถอนพระอิสริยยศเจ้าชาย และพระองค์จะถูกเรียกขานในชื่อนายแอนดรูว์ เมาท์เบทเทนวินเซอร์เท่านั้นค่ะ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะ พระองค์ยังถูกร้องขอให้ย้ายออกจากพระตำหนัก Royal Lodge ที่ประทับมานานถึงสองทศวรรษ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทางราชสำนักต้องการตัดความเกี่ยวข้องกับกรณีอื้อฉาวนี้อย่างสิ้นเชิง ทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่มาที่ไปของคุณเวอร์จิเนียกิฟเฟรก่อนที่เธอจะกลายเป็นโจทก์คนสำคัญในคดีนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นอย่างน่าเศร้าและน่าตกใจมากค่ะเพื่อนๆ คุณเวอร์จิเนียมีชื่อเดิมว่าเวอร์จิเนียหลุยส์โรเบิร์ต เธอมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาและมีชีวิตในวัยเยาว์ที่ไม่ราบรื่นนัก ในช่วงวัยรุ่นประมาณอายุ สิบห้า ปี พ่อของเธอซึ่งทำงานเป็นผู้ดูแลที่มาราลาโกรีสอร์ทส่วนตัวของโดนัลด์ทรัมป์ได้ช่วยให้เธอได้งานเป็นพนักงานในสวนสปาของห้องล็อกเกอร์ และที่รีสอร์ทแห่งนี้เองคุณกิฟเฟรได้พบกับกิสเลนแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นคู่หูและผู้สมรู้ร่วมคิดคนสำคัญ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอเป็นแฟนของนายเจฟเฟรย์เอปสตีนนั่นเองค่ะ คุณแม็กเวลล์ได้เข้ามาชักชวนคุณกิฟเฟรโดยเสนอโอกาสในการทำงานเป็นนักบำบัดด้วยการนวดในเครือข่ายของเอปสตีน โดยสร้างภาพว่านี่คือโอกาสที่ดีนะคะ คุณกิฟเฟรอ้างว่าเธอถูกล่อเข้าสู่เครือข่ายค้าประเวณีของเอปสตีน และถูกบังคับให้เดินทางไปยังที่พักต่างๆของเอปสตีนและพบปะกับคนมีอำนาจจำนวนมาก รวมถึงเจ้าชายแอนดรูว์ในปีคศ สอง พันเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่เธอมีอายุ สิบเจ็ด ปี คุณกิฟเฟรยื่นฟ้องร้องคดีแพ่งต่อเจ้าชายแอนดรูว์ในศาลรัฐบาลกลางนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยกล่าวหาว่าพระองค์ทรงล่วงละเมิดทางเพศเธอหลายครั้งในฐานะผู้เยาว์ โดยมีหลักฐานสำคัญคือภาพถ่ายที่เป็นที่รู้จักกันดีที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ได้โชว์เพื่อนๆได้ชมกันแล้วเนาะ เจ้าชายแอนดรูว์ทรงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างแข็งขันนะคะ แล้วก็พยายามต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อขอยกฟ้องโดยอ้างว่าการฟ้องร้องนี้ไม่มีมูลความจริง สุดท้ายแม้จะได้รับเงินชดเชยและบรรลุข้อตกลงยุติคดีแล้ว แต่ชีวิตของคุณกิฟเฟรก็ไม่ได้กลับสู่สภาวะปกติ คุณเกฟเฟรยังเป็นนักรบแนวหน้าในการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้รอดชีวิตจากการล่วงละเมิดทางเพศและการค้ามนุษย์ โดยเธอเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรไม่แสวงผลกำไรเพื่อสนับสนุนเหยื่อคนอื่นๆ แม้จะได้รับชัยชนะทางกฎหมายแต่การต่อสู้ในคดีระดับโลกที่ต้องเผชิญกับการถูกวิจารณ์ การคุกคาม และการตรวจสอบจากสื่ออย่างหนัก ได้สร้างผลกระทบทางจิตใจที่หนักอึ้งให้กับเธออย่างต่อเนื่องค่ะ ครอบครัวและเพื่อนสนิทของเธอระบุว่าเธอต้องแบกรับภาระทางอารมณ์และจิตใจอย่างหนัก ในฐานะผู้รอดชีวิตที่ต้องต่อสู้กับคนที่มีอำนาจที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ และในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า คุณเวอร์จิเนีย กิฟเฟรได้เสียชีวิตลงด้วยวัย สี่สิบเอ็ด ปี โดยครอบครัวของเธอได้ออกแถลงการณ์ว่าเธอได้ปลิดชีวิตตัวเองที่บ้านพักในออสเตรเลียค่ะ ครอบครัวได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งโดยระบุว่าภาระของการถูกล่วงละเมิดนั้นหนักหนาเกินกว่าที่เวอร์จิเนียจะแบกรับน้ำหนักของมันไหว แม้เธอจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ครอบครัวและผู้สนับสนุนต่างยกย่องความกล้าหาญของเธอในการยืนหยัดเรียกร้องความจริง ซึ่งนำไปสู่การสละพระยศสำคัญของเจ้าชายแอนดรูว์ในเวลาต่อมา และถือเป็นชัยชนะสำคัญของผู้รอดชีวิตจากการล่วงละเมิดทั่วโลก เพื่อนๆฟังให้ดีนะคะ เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในศาล แต่มันจบลงด้วยราคาชีวิตที่แต่ละคนต้องจ่าย ลองดูบทสรุปของคนสามคนนี้ แล้วจะเห็นเลยนะคะว่ากฎแห่งกรรมมันตามทันไม่เว้นแม้แต่เจ้าชาย ดูเจ้าชายแอนดรูว์สิคะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นวีรบุรุษสงคราม เป็นลูกรักของควีน แต่สุดท้ายก็ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง สูญเสียพระยศ สูญเสียพระตำหนัก ต้องถูกเรียกแค่ชื่อสามัญชน พระองค์ใช้เงินหลายร้อยล้านปิดปาก ไม่ให้คดีไปถึงศาล ใช่ค่ะ เงินซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นความสงบในชีวิต เป็นเจ้าชายก็จริง แต่ทำความผิดก็ต้องรับผลแห่งการกระทำของตัวเอง เจฟฟรีย์ เอปสไตน์ คนชั่วที่จบแบบขี้ขลาด ส่วนคนนี้คือตัวต้นเรื่องเลยค่ะ จิฟเฟรย์ เอปสไตน์ เป็นหัวหน้าขบวนการค้าเด็ก ถูกจับได้สุดท้ายก็ตัดสินใจผูกคอตายในคุกที่นิวยอร์ก หนีความผิดไปแบบง่ายๆ คนชั่วที่จบแบบขี้ขลาดแบบนี้ เสียชีวิตไปก็เชื่อว่าคงไม่มีใครสงสารค่ะ ส่วนกิสเลน แม็กซ์เวลล์ อดีตแฟนสาวและผู้สมรู้ร่วมคิดคนสำคัญของเจฟเฟรย์ เธอถูกตัดสินว่ามีความผิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน ห้า ข้อหาค่ะ รวมถึงการสมคบคิดค้าประเวณีเด็ก และการค้าประเวณีผู้เยาว์ ในเดือนมิถุนายนปี สองพั พันยี่สิบสอง เธอถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีในเรือนจำของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังถูกสั่งให้ชดใช้ค่าปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และถูกคุมประพฤติเป็นเวลา ห้า ปีหลังพ้นโทษ สถานะปัจจุบันเธอยังคงอยู่ในเรือนจำเพื่อรับโทษตามคำพิพากษา โดยเธอได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสิน แต่ศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธที่จะรับฟังการยื่นอุทธรณ์ของเธอในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มาดูคุณเวอร์จิเนียนะคะ เธอคือฮีโร่ตัวจริง เธอแค่สามัญชนธรรมดา แต่กล้าหาญเปิดโปงคนระดับโลกจนเจ้าชายต้องยอมก้มหัวจ่ายเงิน เธอได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ชัยชนะนั้นมันแลกมาด้วยบาดแผลที่เกินกว่าใจคนจะทนได้ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า คุณเวอร์จิเนีย จิฟเฟรเสียชีวิตลงในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ครอบครัวบอกว่าเธอทนแบกรับความเศร้าและความกดดันไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว สู้เพื่อความจริงก็จริง แต่ชีวิตที่พังไปแล้วมันต่อไม่ติด การจากไปของเธอคือหลักฐานอันเจ็บปวด ความมืดมิดในใจการถูกล่วงละเมิด มันคือฝันร้ายที่ไม่จบไม่สิ้นสำหรับผู้รอดชีวิตค่ะคนทำผิดต้องได้รับผลของการกระทำและเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความยุติธรรมนั้นซื้อไม่ได้ด้วยเงินและคนมีอำนาจต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีทางซ่อนความชั่วของตัวเองได้ตลอดไปนะคะ บทสรุปของคดีนี้แสดงให้เห็นว่าความจริงนั้นทรงพลังจนสามารถโค่นราชนิกูลได้ แต่เรื่องราวที่บาดลึกและน่าเศร้าที่สุดคือชะตากรรมของคุณเวอร์จิเนียกิฟเฟร เธอใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองและเหยื่ออีกนับไม่ถ้วนจนกระทั่งได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในการโค่นเจ้าชายอังกฤษลงจากตำแหน่ง แต่การต่อสู้กับอำนาจมืดและแรงกดดันทางสังคมได้สร้างบาดแผลที่เกินกว่าจิตใจจะเยียวยาได้ค่ะ การจากไปของเธอคือเครื่องย้ำเตือนอันเจ็บปวดว่าความยุติธรรมนั้นซื้อไม่ได้ด้วยเงิน แต่เป็นแสงสว่างที่ทำให้โลกนี้เห็นว่าไม่ว่าความมืดมิดจะซ่อนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดใดก็ตาม เมื่อความจริงถูกเปิดเผย จะไม่มีใครที่สามารถหลีกหนีพ้นจากการกระทำได้ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ กับมหากาพย์ที่หม่อมนำเสนอเล่าให้ฟังในวันนี้เข้มข้นถึงพริกถึงขิงเหมือนนั่งอยู่ในศาลเองเลยใช่ไหมคะ ถ้าคอนเทนต์นี้มันสะกิดใจเพื่อนๆ หรือทำให้ฉุกคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของเหยื่อผู้กล้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามช่อง M Family Life in ยู เค ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรที่หม่อมจะขุดมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกแบบนี้กันอีกค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่า คุณคิดว่ายังไงเกี่ยวกับการถอดถอนยศของเจ้าชายเป็นบทลงโทษที่สะสมแล้วหรือยัง วันนี้หม่อมขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรกันอีก เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็น request ของเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ก็เลยจัดให้ตามคำขอนะคะ มีเรื่องไหนที่อยากจะให้หม่อมไปขุดคุยเล่าให้ฟังอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย